ไปเห็นนะโล
วันนี้ผมก็จะมาสอน ทำผู้ติดตามใน Facebook ให้เยอะๆนะครับ จะเอาแค่ไหนก็ได้ไปดูกันเลยนะ ขั้นตอนแรกเข้ามาตรงนี้นะครับ กดเข้ามากันเลย เลื่อนมาล่างสุดนะครับ จะมีคำว่าลิงก์มีอยู่ แล้วก็กดเข้าไป เลยไม่ใช่แล้ว นี่นะครับ กดเข้ามาตรงนี้ เดี๋ยว นี่ครับ กดเข้ามาตรงนี้นะครับ เลื่อนมาหาคำว่านี่ตรงนี้เลย แล้วก็ใส่ผู้ติดตามนะครับ เราจะเขียนว่ามีผู้ติดตาม
แน่นอนว่าอาหารการกิน
เอาจะเท่าไหร่คนเอาเก้า เก้าแสนแล้วกันนะครับ
เนี่ยมันเราเป็นจักรยานด้วยเนาะ
บักนั่นก็เบา
นี่เลขสวย
เออว่าซื้อบักไม้
โอเค กดเลย กดบันทึกเลย
อืม
ปึ๊บ
ฟังมันดีฟังมันร้อน
เนี่ยเนี่ยเนาะ
เราก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับ
เขากล่าวกับเสียงก็ได้บอกกันดังที่เจ้า
แล้วก็เอาอันนี้ออก เอาผู้ติดตามจริง
ตาย
หกสิบสาม คนเราออกนะครับ
มันไปเที่ยวเที่ยวนี่มันอะไรจับไปเที่ยว
กดบันทึก
อืม
ตาย
นี่เห็นไหม มีผู้ติดตาม
เพราะว่า
เดี๋ยวผมจะลองออกก่อนนะ
โอ้ก็
มันจะไป โอ้เดินเข้าไปนี่เนาะ
นี่ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลย
เดินนี่มันตายด้วยเก้าสิบร้อยวะ
โค้งอย่างนี้นะจะมาตักเนี่ย
ร้อยวะบี
มันยังถ้าเตียนเตียนนี่
อืม
ตายเด้อ
เห็นไหมครับ
เปลี่ยนเลยนี่
มีผู้ติดตามเลขสวยไหม
ก็หันหันกวางอยู่เนี่ย
เนี่ยมันบ่ฮอนบอนแคบแคบแท้เนาะ
เออ แม่ก็ต้องเก็บอยู่ โอ้โค้งอยู่สู้
นี่นะครับ เห็นไหมมีผู้ติดตาม
เฮ็ดเป็นนำ
เก้าแสนเก้าหมื่น
เข้าข้าวซื้อ
โอ้ยไปนี่ก็ไปยังเดี๋ยวโซ่
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนนะครับ อีกคนเดียวก็จะถึงล้านหนึ่งแล้ว
มู่ไปเอาตัวนั้นน่ะ ทำเป็นรุ่นรุ่นมองกันใส่เขียนนึง
ย่างไปเอาเนาะ
แล้วเราจะ ทำเก็บให้มันเป็นภาพเดิมครับ เราจะเอาออกนะครับ
เดินเข้ากันเนี่ย
ให้กดมาที่เดิม ทำแบบเดิมเลยนะครับ
เขาฮียกมือ
แล้วก็แก้ไขนี่
โอ้มากีบเนี่ยใส่ใส่ใส่กับตา
อันนี้ไม่ต้องอันนั้นก็ได้ครับ
เหียนมา
มันก็บ่ตายหมดทุกคนเนาะตี
ลบออก
เนาะ ตายหมดทุกคนก็ไม่ให้ไปอะเนาะ
เนี่ย
บันทึก
ตายหมดทุกคนกูก็บ่ไปคือกันกูก็ได้
เขาเขาในตอนอย่างละนี่แล้วเนาะ ผู้ใดก็ไปที่ไหนงานตาย
เงาตายแล้วมีไปยังไงยอด
เอาติงเคยไปติงจีได้หางนี้น่ะ
เออ
เห็นไหมครับก็จะประมาณนี้
นี่มาแล้วเนี่ย
มันก็จะไม่มีละ
จอแล้ว
พอแล้ว
ลอยไปลอยไปเดินลงเงาเนี่ย
ถ้าเราจะเอาผู้ติดตาม
ฮะ
ตัวจริงเรา
อยู่กับทางด่วนเลย
เข้ามาเราก็แค่ทำ
ไม่กี่ร้อยไปสู เนี่ย
แก้ไขรายละเอียดนะ
เงาเด้อ
ร้อยหก
ว่ามันมีตายอะเด้อ
แล้วเขาปีน
นี่เรากดบันทึก
รถนี้
เออรถนั้นน่ะสิปีนึงเว้ย
อืม
มันก็จะได้แล้วนะครับทุกคน
ตายไปเลย
มันบ่เจ๋งตอนนี้
อืม ก็จะประมาณนี้ครับ
ประกาศใส่เงินรถที่ดิบเลย
อืม อืมว่ารถนี้ดีเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็
เอามันยังเหี่ยวทางซ้ายนะคือคนไทย
จะมีเพียงเท่านี้ครับฝากติดตาม
มันฮู้แล้วว่ารถนี้ดีมันรอเบิ่ง
Facebook ผมด้วยนะครับ
มาเว้ย
งั้นกูบอกกันโดน
โอ้ก็ก็บลำเสียงกันห่างเดียว
นุ้ยสาดันวาซาน
อืมไปแล้ว ว้าวต้องบอกเห็นก็เนี่ยรถมันชื่อรถเนี่ยเขตอ่ะเออ
โอเคครับ
รถมันก็บ่ตายรถนี้นี่นะ
ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ
มันมีเบาะมักนุ่มมันตัวเครื่องแช่นุ่มเลยเดี๋ยวนี้นะเนาะ นักท่องเที่ยวคนหนึ่งดิ
ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วกันนะ
พี่พี่พาม
อย่าครับผมเอง
ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
ที่ว่ากวางอยู่เนี่ยเนาะ